แต่เขาใหญ่มากเลยนะทุกคนเห็นไหมเอาใหม่เอาใหม่นี่นะคะ เป็นไม้เลื้อยกลมๆนะ พี่ยายน้องบอกหมักหมักหมัก <laughs> หมักอึใช่หมักอึไหมทุกคน <laughs> มันใช่เหรอมันใหญ่ขนาดเนี้ยใช่เหรอพี่ยายน้อง นี่มันใหญ่มากเลยนะถ้าหมักอึมันจะใหญ่ขนาดนี้เหรอหนูว่านะอ่ะเห็นไหมนี่ถาดถาด ถาดนี่ถาดขนาดถาดกินข้าวเราขนาดนี้นะคะอ่าแล้วก็มันใหญ่มากๆเลยพี่สาครบอกฟักทองฟักทอง <laughs> พี่อาพรบอกแตงโมแตงโม <laughs> พี่ยายน้องบอกอะไรเจ้านางน้องเจ้านางอ๋อพี่เจ้านางมาใช่ไหมอ๋อพี่เจ้านางมาสวัสดีพี่เจ้านางค่ะอืม นะคะพี่เจ้านางบอกว่าสวัสดีคุณอาพรนะคะพี่ยายน้องบอกคุณสาครคุณสาครนะคะพี่เออาบอกสวัสดีเจ้านางนะคะนะคะอืมนะคะ แล้วพี่สาครบอกเจ้านางเจ้านางนะมากินข้าวกันฟัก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 ลูกใหญ่ๆใช่ไหมเดี๋ยวอีกสิบห้า <laughs> เดี๋ยวเราจะจะมาเฉลยกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะมาเฉลยกันลูกใหญ่ๆนะคะลูกใหญ่ๆใหญ่กว่าถาดข้าวอีกนะคะพี่สาครบอกว่ายายน้องจ๋ายายน้องจ๋านะคะกอดกอดกอดนะนะอ่านะคะ เอานะคะเราก็จะได้ยินเสียงบรรเลง <laughs> บรรเลงของอะไรนะคะ นะคะอ่านะคะน้องวิน้องวินะคะขอบคุณน้องวิจ้านะคะขอบคุณพี่ยายน้องร้องเพลงเพราะๆนะคะอืมอ่าไม่ใช่อ่าขอบคุณพี่เจ้านางนะคะร้องเพลงเพราะๆนะคะพี่เจ้านาง ขอบคุณพี่ยายน้องด้วยนะคะขอบคุณพี่อาพรนะคะสวัสดีอ่าเจ้านางเจ้านางนะคะ ข้าวเหนียวบ้านสาววีโอก็มีด้วยนะนิ่ม นะคะ น้องวิน้องวิพี่อาพรบอกนะคะ อืมปั้นจิ้มขนาดวิธีการกินข้าวเหนียวนะคะทุกคน สาววีโอนะคะก็จะพาทุกคนกินข้าวนะกินข้าวนะคะวันนี้จริงๆแล้วจะพาทุกคนกินข้าวนั่นแหละนะคะอ่ะนะคะแต่พอดีมาเจอของใหญ่ก็เลยแบบอ่ะ <laughs> มาเจอของใหญ่พอดีเลยเอาของใหญ่มานำเสนอนะทุกคน ก็มากินข้าวกันนะคะกินข้าววิธีการกินข้าวข้าวเหนียวเด้อค่ะปั้นจิ้มปั้นจิ้มนะคะ น้ำพริกปลาทูนี่น้ำพริกปลาทูอย่างแซ่บนะทุกคนนะ กินอยู่แบบบ้านๆกอดกอดกอดพี่อาพรบอกคุณสาครคุณสาครนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่อาพรนะคะ นี่นะคะโอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายแตกเนาะขนาดเอ่อ love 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 สิบหกพี่เสน่ห์สวัสดีค่ะ love สิบหกค่ะนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะมีบางคนที่แบบอยากไปหลับไปนอนเนาะจะได้เฉลยนะคะว่าคืออะไรนะคะมีคนทายถูกด้วยนะอ่ามีคนทายถูกด้วย <coughs> พี่เสน่ห์บอกว่าสวัสดีทุกบ้านครับนะคะพี่อาพรบอกว่ากินอยู่แบบบ้านๆนะคะกินอยู่แบบบ้านๆสวัสสวัสดีพี่เจ้านางบอกสวัสดีสวัสดีอ่าน้องกินอยู่แบบบ้านๆนะคะพี่เจ้านางก็ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเสียงใสนะคะพี่อาพรบอกเย้ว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 ใช่ใช่ใช่ <laughs> อ่า <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเดี๋ยวพี่ๆเขาแบบอ่ะจะจะไปนอนนะคะอะไรเอ่ยนี่นะจะเปิดแล้วนะจะเปิดแล้วนะทุกคนนะคะเผื่อพี่ๆเขาจะไปนอนนะคะอืมนะคะพี่เจ้านางนะคะพี่เสน่ห์นะคะก็สวัสดีสวัสดีเจ้านางนะคะพี่เสน่ห์นะคะพี่ยายน้องบอกว่ามามาอินอีโต้งหมากอีโต้ง <laughs> หมากอีโต้งหมากอีต้นคืออะไรนี่นะพี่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 ยายน้องหมากอีต้นหมากอีต้นมันแปลว่าอะไรนะใครแปลให้ได้หน่อยนะหมากอีต้นมันแปลว่าอะไรเอ่ยนะคะอ่ะ love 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 สวัสดีครับพี่สวัสดีค่ะนะคะพี่เสน่ห์บอกไม่อยากเห็นครับอ่าต้องเห็นสิเอามือล้วงเข้าไปแล้วเด้เนี่ย <laughs> ล้วงเข้าไปแล้วมันจะมีความพี่จำลองบอกว่าอะไรนะพี่จำลองบอกจ้าจ้าจ้าพี่จำลองพักพักพักผ่อนนะพี่สาครบอกว่าคุณเสน่ห์กอดกอดอ่ะเอาเอาพอเราจับเข้าไปแล้วนะคะจะเปิดแล้วทุกคนนี่นะคะอ่ะเปิดครั้งที่หนึ่งนะคะอ่ะน้องวิบอกว่าอ่ะนะคะพี่เสน่ห์นะคะพี่เจ้านางนะคะกินอยู่บ้านบ้านทักทายนะคะพี่อาพี่อาบอกว่า <coughs> แม่จำลองน้องวินะคะอ่ะอ่ะเปิดแล้วนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นหรือยังเอ่ยเห็นหรือยังเอ่ยนะมีคนทายถูกนะคะพี่อาพรบอกหัวเราะนะคะพี่อาบอกสวัสดีครับคุณเสน่ห์ยายน้องบอกว่ามาอีต้นมาอีต้น <chuckles>